ไม่ลงสักทีว่ะ อ๋อนะครับ ลงที่ที่มีชุบเลยว่ะ โอเค ปืนโคตรหายากนะครับ เจอละเจอละโอ้ โอเค ควร ชุบไปให้หาตั้งแต่โดนเจ็บปูชิปเลย วันนี้ก็ ค่อยว่ากันนะครับ ทำให้มีกล้องว่ะ เขียนทุกคน ขออภัยนะครับ อาจจะมีเสียงก่อสร้างบ้างนะครับ ครับ เจอลำกล้องนะ นี่ครับในโซนครับ เข้าบ้านนะ ในโซนครับ โอเคเพิ่งไปชุบแล้วนะครับ โอ เคแตกครับ เพื่อนหรือเปล่าวะ เพื่อนหรือเปล่าวะ ก่อน วิ่งเก็บก่อน โอเค แล้วมีลำกล้องนะครับ โชคดีที่มันไม่มีเพื่อนนะครับ โทษทีครับ ช่องคูณ2แล้วก็คูณ3นะครับ แล้วก็ ปฐมพยาบาลนะครับ โอเคได้ของครบละ แต่แรงรีคอยมันเยอะนะ ปืนนี้ ต้องใช้นะ แต่ว่ามันแรงนะแรงรีคอยค่อนข้างเยอะ ขออภัยในเสียงก่อสร้างนะครับ ออกมาสักคืน เข้ามาแล้วนะ ขอสำรวจเลยแล้วกัน ขออนุญาตนะ ยังไม่มีอะไรนะ มีพื้นที่ไป2คนนะ ถ้าจะเป็นหอระฆังนั้นหรือเปล่า หรือเปล่า ชาร์จนะงั้น ไปขออะไรอยู่ ขออะไรอยู่ ขอพรหรือไง ไปขอด้วยจัง มาแล้วไปขอระฆังวะ ขออะไรอะ ขอด้วยได้ไหมอะ AED เฮ้ยไม่ได้ ED นานแล้วว่ะ ของตรึมอะของตรึม สุดๆเฮ้ยได้ของเยอะจัดอะ ใครยิงวะ ร้อนยิงแล้วร้อน ได้ของเยอะจัดอะ เพื่อนแตกหมดแล้วนะครับ เราจะไปช่วยหมายเลข3ไหม หรือว่าจะ ไปช่วย ต้องระแวงเลยนะแถวนี้มีคน ไปทางเดียวเราอยู่นะครับ เราต้องระแวงนะ มันดักซุ่มนะ เพราะคนร้ายมันจะไม่ แสดงตัวก่อนนะ ครับ เมตรสุดท้ายนะ รวมทีมอะไร ที่เห็นเพื่อน มีศัตรูละ เฮ้ยไปไหน กดมั่วหรือเปล่า ไหนมี ก็จะขึ้นบ้าน เจออีก2 นาทีวะ คนอีก2 นาทีวะ ไงดีวะ คน ไปเราคุมแล้วนะครับ มันลำบากนะครับ ยากเย็นจริง คนมาแล้ว ไปแล้ว ไปไหนนะ นี่มันล้มว่ะ พี่เพื่อนตึงจัดว่ะ เพื่อนตึงจัดว่ะ แม่งรีคอยมันเยอะเกินไปว่ะ เขี่ยลง เฮ้ย แรงรีคอยมันเยอะว่ะ แรงรีคอยมันเยอะจัดว่ะ มันมีดีแล้ว ชนะ เดี๋ยวกู คอยมึงก่อน คอยก่อนนะ ที่รัก ว่าตายคาวงแน่เลยวะ ยิงยางรถอีกนะครับ โชคดีที่เอามาเยอะ โชคดีที่เอามาเยอะ ขอร้องอะ ขอร้อง ขอร้องนะครับพี่น้องขอร้อง จำนวนนั้นวิ่งไปแล้วครับ ใช่ไหมวิ่งไปแล้วใช่ไหม นั้นวิ่งไปแล้ว พี่คอยแรงชิบหายเลย แรงนี่คอยเยอะชิบหายเลย ฉันคิดดิ ต้องชาร์จว่ะชาร์จตัวว่ะ ชาร์จตัวว่ะ ชาร์จตัวว่ะ ตัวมาแล้ว เอามากระซีนหน่อย กระสุนน้อยว่ะ ขอเปิดกระสุนน้อย มันก็น้อยเหมือนกันนี่ว่ะมันไม่ต่างกันเลยว่ะ จนว่ะ มันจนเหมือนกันว่ะ ข้างหน้านะมีแล้วหนึ่งตัว มันเดินมาทำไมวะ เจ็บเจ็บเจ็บมันเดินเจ็บเยอะ วิ่งมาทำไมวะ ล้มล้มล้ม คนล้มว่ะ ล้มมันขาดไปไหนอะ ล้มแล้วนะทุกคน ล้มมันกำลังตะกายอยู่นะครับ ซึ่งเราคิวได้เรียบร้อย เสียงไหมเสียงลงไปเอาไหมเสียงลงไปดิ ไปลงไปเอา มีเยอะมีเยอะ เหลือเฟือเหลือเฟือนะจ๊ะ เนี่ยของเต็มจัดอะ เต็มจัดอะทุกคน แบบให้เพื่อนเรา เดี๋ยวนะ มันทำไมไม่เก็บให้วะ ที่ไม่เพียงพอไม่เพียงพออะไรวะ ขอถามหน่อย คนแปลกนี่ คนนี้ แล้ว หานี่ เรียบร้อยครับเหลือ3ซึ่งเดี๋ยวผมกับเพื่อนนะ จะเหลือผมกับเพื่อนนะ ซึ่ง ได้ทั้งหมด6คิวแล้วนะ ก็ได้ชนะเธอ ฝากด้วยกูจะไปชาร์จมัน มา ต้องอยู่แถวนี้แหละเอาไงดี โยนระเบิดไปมั่วๆไหม โยนระเบิดขู่มันก่อน ถ้า2เก็บ2มันก็มือแอปโปรจัดนั่นแหละ เราต้องล่อมัน ต้องล่อมัน ต้องล่อมันมานะครับ เฮ้ยดักทำไมวะ มันอยู่ไหนมันต้องเล่นตามลายชายแดนด้วย มันอยู่นอกพื้นที่นี่ สวัสดีเพื่อน เฮ้ยชนะ ปาร์ตี้น้อย
Belongs to us.
ชัดลอง ชัดลอง หล่อไหมน้องพี่หล่อไหมน้อง แค่นี้ล่ะ เอ้าเพื่อน MVP ได้ไง เฮ้ย